สวัสดีครับผม A and N Channel ครับทุกคนครับวันนี้ทุกคนก็อยู่กับร้านถูกดีมีมาตรฐานโชวิยาพานีเช่นเคยนะครับวันนี้นะครับผมก็จะมาแนะนำนะครับฟังก์ชันใหม่นะครับที่จะเพิ่มยอดขายให้กับ partner อย่างเรานะครับก็คืออาทางถูกดีเนี่ยได้มีการผุดนะครับแคมเปญใหม่ก็คือในเรื่องของการนี่เลยนะครับสั่งการสั่งสินค้าเครื่องใช้ไฟฟ้าล่วงหน้านะครับ ตัวนี้นะครับเป็น ฟังก์ชันใหม่นะครับเป็น option การขายใหม่ของทางถูกดีนะครับที่เพิ่งเพิ่มเข้ามาในหน้าจอนะครับเครื่อง พี โอ เอส ของเรานะครับซึ่งผมไม่รู้ว่ามีการขยายทั่วประเทศหรือยังนะครับเพราะว่าก่อนหน้านี้ก็มีการทดลองนะครับในแต่ละร้านว่ามันสั่งได้จริงไหมเคลมได้จริงไหมอะไรประมาณนี้นะครับซึ่งนี่เลยมันก็มีตัวนะครับแคตตาล็อกนะครับมาแล้วนะครับ ตรงนี้นะครับผมก็มีสินค้ามากมายเลยนะครับที่ให้เราสั่งนะครับง่ายๆนะครับผ่านหน้าจอนะครับหลังจากที่มีแคตตาล็อกมาให้แล้วนะครับก็จะมีในเรื่องของไวนิลที่เป็นป้ายสื่อประชาสัมพันธ์นะครับติดไว้ตรงที่ร้านเรานะครับมาให้ด้วยอีกหนึ่งแผ่นซึ่งทางถูกดีจัดส่งมาให้นะครับผมคือจุดประสงค์ของเขานะครับก็จะเป็นการเพิ่มยอดขายนะครับให้แก่ partner นะครับก็ราคาของเครื่องใช้ไฟฟ้าเนี่ยมันก็สูงพอสมควรถ้าเกิดว่ามีสักสิบคนนะครับมาสั่งอะไรเงี้ยสมมุตินะ สมมุติว่าเครื่องละห้าร้อยนะสี่เก้าเก้าตีไปห้าร้อยนั่นแหละสิบคนก็ประมาณ ห้าพัน มันก็สามารถเพิ่มยอดขายให้เราได้อันนี้คือจุดประสงค์นะครับของทางผู้บริหารของทางถูกดีที่จัดแคมเปญนี้ขึ้นมาจัดฟังก์ชันนี้ขึ้นมานะครับผมทางลูกค้าเนี่ยได้มีตัวเครื่องใช้ไฟฟ้าเป็นทางเลือกอีกทางเลือกหนึ่งนะครับโดยไม่ต้องเดินทางเข้าไปในเมืองนะครับก็สามารถรับได้ที่ร้านของเราเลยนะครับก็เป็นเครื่องใช้ไฟฟ้าที่น่ารักน่ารักลายต่างๆลายลิขสิทธิ์อะไรต่างๆนะครับก็มีเยอะแยะมากมายให้เลือกนะครับเดี๋ยวจะพาไปชมนะครับว่าเราสั่งสินค้ายังไงนะครับไปชมกันเลยครับอ่ากดเข้าไปตรงนี้เลยนะครับถูกดีสั่งได้ ครับผมเป็น ลูกค้านะครับประเภทสมาชิกนะครับผมก็ใส่สมาชิกไป ศูนย์ นะครับอันนี้กดสมาชิกนะครับ โอเค ทีนี้เนี่ยผมจะสั่งเครื่องใช้ไฟฟ้าหนึ่งชิ้นนะครับผมเลือกก่อน สั่งตัวกระทะไฟฟ้านะครับโอเค มันจะ ให้กดยืนยันนะครับตรงนี้มันคลิกมาตรงหน้านี้นะครับกดยืนยันการสั่งซื้อ เนี่ย จะจ่ายด้วยบัตรสวัสดิการหรือเงินสดนะครับอันนี้ก็คือเหมือนขายสินค้าทั่วไปเลยนะครับหลังจากนั้นสั่งเสร็จจ่ายเสร็จมันก็จะปริ้นใบออกมานะครับผมนี่ผมสั่งตัวเครื่องทำแซนด์วิชมานะครับตัวนี้นะครับมันจะเป็นใบอย่างนี้มานะครับ นี่มันจะมีรายละเอียดมาบอกนะครับว่าอะไรยังไงต่างๆเนาะนะครับ นี่ก็ขึ้นเลขสมาชิกนะครับเห็นไหม ไม่โฟกัสนะครับนี่เครื่องทำแซนด์วิชนะครับสี่เก้าเก้านะครับมี เลขสมาชิกอะไรต่างๆมีระยะเวลาการจัดส่งสินค้าเจ็ดวันนะครับอันนี้เป็นบาร์โค้ดเนาะนะครับ ก็ทางร้านนะครับ ถ้าก็เกิดมาเนี่ยทางร้านก็จะโทรหาเรานะครับเพื่อจะมารับนะครับตัวนี้สามารถเคลมได้นะครับภายในเจ็ดวันเช่นกันนะครับผมสินค้า ชำรุดเสียหายนะครับ เราสามารถเคลมได้ครับผม และถ้ากรณีสินค้าเสียหายนะครับ ถ้าลูกค้าเปิดดูแล้วนะครับเสียหายแล้วลูกค้าต้องการคืนตังค์นะครับ เราก็เอาตังค์เราคืนแทน แล้วเงินเราจะเข้าต่อตามรอบบัญชีนะครับ ก็คือวันที่เจ็ดนะครับคือเราต้องสำรองเงินเราก่อนนั่นแหละนะครับก็ประมาณนี้นะครับ เป็นยังไงบ้างครับ วันนี้ผมก็ได้พาทุกคนนะครับมาชมนะครับฟังก์ชันใหม่ฟังก์ชันการขายใหม่ของทางถูกดีที่เพิ่งผุดแคมเปญผุดโครงการขึ้นมานะครับหวังว่าจะเพิ่มยอดขายให้พาร์ทเนอร์นะครับอันนี้เป็นนโยบายของทางผู้บริหารอย่างที่ผมกล่าวไปข้างต้นนะครับก็คิดว่าน่าจะเป็นประโยชน์ไม่มากก็น้อยนะครับถ้าชอบนะครับก็ฝากกดติดตามนะครับกดไลค์กดแชร์กด subscribe ช่อง A and N Channel นะครับเป็นกำลังใจให้กันเนาะและอย่าลืมกดกระดิ่งนะครับคุณจะได้ไม่พลาดคอนเทนต์ดีๆจากช่องผมนะครับและจะเป็นพระคุณอย่างยิ่งเลยนะครับผมตอนที่ท่านตัดสินใจที่จะเข้าร่วมเป็นพาร์ทเนอร์กับร้านถูกดีมีมาตรฐานนะครับก็รบกวนนะครับใส่ร้านแนะนำให้หน่อยนะครับพิมพ์คำว่าสมัครนะครับแนะนำโดยร้านโชควิทยาพาณิชย์นะครับจังหวัดกาฬสินธุ์จะเป็นพระคุณอย่างยิ่งเลยครับผม ผมจะช่วยแนะนำท่านจนถึงเปิดร้านเลยนะครับช่องทางการติดต่อของผมก็อยู่ที่รายละเอียดตรงคลิปนะครับผมสามารถติดต่อผมได้นะครับที่ช่องทางไลน์และเบอร์โทร Facebook แล้วก็เพจนะครับสามารถติดตามได้ที่ตรงรายละเอียดคลิปนะครับสำหรับวันนี้ก็คงต้องลาไปก่อนนะครับพบกันใหม่คลิปหน้าครับขอบคุณที่ติดตามรับชมครับสวัสดีครับบ๊ายบายครับ